เป็นภาษาทางการของประเทศกัมพูชาเลยนะครับ
อืม
สัวสไดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคำทักทายทั่วไปที่ใช้ได้สำหรับคนที่มีอายุเท่ากันหรือฐานะเท่ากันนะครับ ถ้าเป็นเด็กเสียงว่าอุดรมีชัยครับนะครับผมในอำเภออันลงเวง
อุดรมีชัย
หรือคนไทยเรียกว่าอันลงเวงครับครับผม อันลงแปลว่ากับดัก
อืม
นะครับ เวงแปลว่ายาวนะครับ จากที่ด่านนี้นะครับ ไปที่เมืองเสียมเรียบ หรือคนไทยเรียกว่าเสียมราชนะครับ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโล แต่เราใช้เวลาในการเดินทางประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าประเทศกัมพูชาเขาจำกัดความเร็ว ไม่เหมือนเมืองไทยนะครับเหยียบทีร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบยังไม่ได้นะครับ ทีนี้ เขาจำกัดความเร็ว ถ้าผ่านชุมชนต้องลดความเร็วให้เหลือแค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถ้าอยู่นอกเมืองไม่ให้เกินกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนคือไม่ค่อยดีด้วยครับ ก็เลยทำให้เราต้องขับไปขับนะครับรถถึงสองชั่วโมงหรือสองชั่วโมงครึ่งนะครับครับผม พักเลยนะครับบ้านพักเป็นบ้านชาวบ้านนะเป็นบ้านไม้ห้องน้ำรวมด้วยนะครับ
ตัวอำเภออัลลองเวง
เพราะสิบเจ็ดปีก่อนเวลาผมมารับทัวร์ผมต้องมาตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
เพราะว่าเดินทางไกลนะครับ ร้อยสี่สิบกิโลนี่ไม่ใช่สองชั่วโมงนะครับ
นี่พักก่อนผม ผมมาลงพื้นที่วิจัยเนี่ยผมก็พักอยู่โรงแรมนี้แหละ นะแถวๆนี้แหละมา
ซ้ายมือนะครับบ้านของนายพลตามกอยู่ซ้ายมือ
นี่ครับ
เออ
นะครับ
บ้านนายพลตามก
ซ้ายมือ
ครับผม
หลังไหนอ่ะ
นู่นอยู่อยู่เกาะกลางนะครับ อยู่เกาะกลางนั้นนะครับ เป็นบ้านของนายพลตามก
อ๋อในบ้านนายพลตามก
เมื่อก่อนไม่มีใครกล้าลงสระแถวนี้เลยนะครับ
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเกาะ
กลัวกับระเบิดครับ
อ่า
ครับผม
เนี่ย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 นี่นี่คือตัวอำเภอเขาละ นี่เราเข้าไปแล้วครับ
อันนี้ก็เป็นตลาดสดเขาครับผมบางคนก็หาปลาหาผักมาขายนี่นะครับขวามือก็คือตลาดสดจริง
นี่ตลาดเขา อ่า
ๆ นะครับ
อ่า
ชาวบ้านที่คนหาผักหาปลามาขายนะครับ นะครับบึงตามกนะครับ
ตามมาอุ้ยสวยมาก
บ้านในคนตามกอยู่ด้านใน ตอนนี้เหลือบ้านที่เป็นแบบเสาไม้อะเป็นสองสามคนโอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับผม
เป็นบ้านร้างแล้ว
เป็นบ้านร้างครับนะครับผม สำหรับคนเขมรไม่มีใครอยากจะไปดูเท่าไหร่ ไม่อยากจะ
รำลึกความหลัง
ใช่ครับรำลึกความหลังเรื่องราวของพวกนี้นะครับ ตอนนี้อาจจะมีเป็นคนคน
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นไทยหรือก็ฝรั่งครับ ทุกท่านรู้ไหมครับ สถานที่แบบนี้ผมไม่เคยให้แม่มาดูเลย ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำในสมัยในกรุงพนมเปญทุ่งสังหารที่เสียมเรียบหรือที่ไหนก็ตาม
อืม
ไม่เคยไปไปไปเลย
มันหดหูใจนะ
ใช่ครับ
เขาสูญเสียคนในครอบครัวไง
ครับ นะครับ
นี่
อนุสาวรีย์อะไรครับ เสรีภาพครับ
มีภาพตรงนี้
อันนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไป